ทำประกันสุขภาพแล้วยังต้องสำรองจ่ายหรือไม่ จริงๆแล้วประกันสุขภาพนะคะ เป็นไปเพื่อการรักษาและการสำรองจ่ายเท่านั้นค่ะ ไม่มีตัวแทนคนไหนบอกใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงคปภ.กำหนดไว้แบบนี้จริงๆค่ะ บริการแฟกซ์เคลมหรือไม่ต้องสำรองจ่าย เป็นบริการจากโรงพยาบาลเอกชนค่ะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าแอดมิทที่โรงพยาบาลรัฐบาล คุณลูกค้าก็ยังต้องสำรองจ่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ปัจจัยอะไรบ้างทำให้สำรองจ่าย ปัจจัยที่ 1 ขึ้นอยู่กับโรคค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มโรคฉับพลันที่ได้รับเชื้อแล้วมีอาการเจ็บป่วย เช่น โควิด ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A อาหารเป็นพิษ กลุ่มนี้ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ แต่กลุ่มโรคเรื้อรังอาจจะต้องสำรองจ่าย เช่น โรคก้อนเนื้อ ถุงน้ำ เบาหวาน อะไรแบบนี้นะคะ กลุ่มนี้จะต้องสำรองจ่ายหรือไม่สำรองจ่ายขึ้นอยู่กับปัจจัยต่อไปค่ะ ปัจจัยที่ 2 อายุการถือครองกรมธรรม์ค่ะ หากคุณลูกค้าถือกรมธรรม์มาน้อยกว่า 3 ปี บริษัทขอตรวจสอบประวัติให้คุณลูกค้าสำรองจ่ายก่อนนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณลูกค้าถือกรมธรรม์มามากกว่า 3 ปีแล้ว ส่วนใหญ่แล้วบริษัทไม่ร้องขอตรวจสอบประวัติแล้วค่ะ ในกรณีนี้ต่อให้เป็นโรคเรื้อรังก็ไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วค่ะ เทคนิคนะคะ ให้คุณลูกค้าชำระเบี้ยปีที่ 3 แบบรายปีเท่านั้นค่ะ จะลดโอกาสที่จะต้องสำรองจ่ายนะคะสำหรับใครที่ต้องการความรู้ด้านประกันสุขภาพและประกันชีวิตนะคะ คอมเมนต์ถามกันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ อยากรู้ข้อมูลดีๆ จากประกันสุขภาพประกันชีวิต กดติดตามเพจไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ